โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้อัพวิดีโอมาค่อนข้างที่จะหลายวันเลยนะครับเพราะว่าก็พักปีใหม่นะครับเนาะทุกคนก็เป็นไงบ้างนะครับปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วนะครับก็เดี๋ยว เรามาเริ่มต้นปีใหม่ในทรัพยากรดีๆที่จากทางร้านของเราดูเลยดีกว่านะครับผมเนาะก็โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าทรัพยากรวันนี้เนี่ยจะเป็นทรัพยากรอะไรนะครับผมเนาะก็คร่าวๆเลยนะครับทรัพยากรตัวนี้นะครับจะเป็นแนว ในแนวว่าเป็นแนวการแข่งขันนะครับเนาะเช่นการแข่งขันวิ่งแข่งขันว่ายน้ำนะครับผมแข่งขันขี่ม้าอะไรแบบนี้จะถ้าเกิดดูง่ายๆก็เหมือนจะเหมือนไตรกีฬานะครับผมเนาะจะเหมือนกับการแข่งขันไตรกีฬาอะไรประมาณนี้เนาะมีแข่งขันว่ายน้ำนะครับแข่งวิ่งแข่งขี่ม้าหรือจะเอาไปประยุกต์ใช้ adapt ใช้กับอย่างอื่นได้หมดเลยเนาะโอเคนะครับก็ฟังก์ชันหลักๆนะครับก็คือสามารถใช้คำสั่งนะครับเนาะใช้คำสั่งในการเปิดกิจกรรมได้นะครับแล้วก็จะสามารถตั้งเวลาในการเปิดกิจกรรมได้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับตั้งเวลาเปิดกิจกรรม auto ได้นะครับผมเนาะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นรูปแบบประมาณไหนนะในส่วนวิดีโอนี้นะเดี๋ยวเดฟจะใช้คำสั่งในการเปิดกิจกรรมที่เดฟได้ทำการตั้งไว้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเดฟจะใช้คำสั่งตัวนี้นะครับนี่ใช้คำสั่งนะครับแล้วก็ตามด้วยเกมนะครับที่เราได้ทำการตั้งไว้ใน config นะครับก็คือ config นะครับสามารถเพิ่มเพิ่มกิจกรรมหรือเพิ่มเกมที่เราในการแข่งขันเนี่ยได้ไม่จำกัดนะอย่าง เกมอันดับแรกของทางเดฟเนี่ยที่เดฟได้ทำการเซตไว้ในวันนี้ที่จะมา test กันก็คือแข่งขี่ม้านะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มดูเลยนะครับผมปึ๊บอ่าพอเราใช้คำสั่งนะครับก็จะขึ้นเมนูขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะนับเวลาถอยหลัง cooldown นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถที่จะไป ลงชื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับถ้าเกิดเวลามันหมดมันก็จะทำการเริ่มแข่งกิจกรรมแล้วก็คนที่มาหลังเวลา cooldown หมดเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับผมเนาะโอเคนะครับแล้วก็ใน minimap นะครับก็จะขึ้นในส่วนของตัวบิฟด้วยนะครับนี่จะกระพริบแบบนี้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะอ่านี่นะครับ นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็นะครับไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนหรือที่ไหนก็ได้นะครับสามารถ กดปุ่มเพื่อ warp ไปได้เลยนะครับในส่วนกิจกรรมนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะอันนี้นะครับนี่พอเรากดปุ่ม warp ปุ๊บนี่กด alternate นะครับตามที่มันบอกเลยนี่เห็นไหมกด alternate เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมก็จะบอกว่าจะ warp ไปเลยนะกดตกลงครับผมปุ๊บก็จะ warp ไปนะครับเนาะจุดที่เรา warp มาเมื่อกี้มันจะ save ไว้นะครับเมื่อจบกิจกรรมนะครับมันจะ warp ไปจุดที่เราเอ่อก่อนที่เราจะ warp มาตรงนี้นะครับก็คือจุดที่เอ่อก่อนที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมเนาะพอมาแล้วก็กดเข้าร่วมกิจกรรมเลยนะครับผมกด G เนาะปุ๊บอ่าพอเวลา cooldown หมดนะครับปึ้มอ่าก็จะเริ่มกิจกรรมเรียบร้อยนะครับก็จะมี time ด้านบนแล้วก็ checkpoint นะครับเนาะ โอเคนะครับแต่ละ checkpoint ก็สามารถปรับได้นะครับนี่อย่าง checkpoint แรกนะครับผมให้มันเป็นการอ่าขี่เจ้าตัว donkey นะครับก็คือขี่ม้าเนาะอ่า checkpoint ที่สองเก็บ checkpoint ธรรมดานะครับนี่สามารถแข่งขันกันได้เลยนะครับผมเนาะคนในเมืองก็จะได้ไม่ต้องเหงากันก็คือนัวกันได้เลยนะครับผมนี่จุดนี้ก็คือแข่งเก็บ checkpoint ได้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็แต่ละ checkpoint นะครับสามารถที่จะให้มันเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้เหมือนกันเนาะนี่อย่าง checkpoint ตัวนี้อ่าทาง dev ก็จะลบออกนะครับแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็นม้าใน checkpoint ด้านหน้าตัวนู้นนะครับผมปึ๊บอ่าสังเกตได้ว่าพอเข้า checkpoint นี้ปุ๊บก็จะได้ม้าตัวใหม่มานะครับผมเนาะอ่านะครับนี่เหลือ อ่าตอนนี้เราได้ห้าทับแปด checkpoint แล้วนะครับผมเหลืออีกนิดเดียวนะก็จะชนะแล้วนะครับผมปึ๊บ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 อ่านะครับ พอเราเข้าถึง checkpoint สุดท้ายนะครับ นี่ก็จะขึ้น win แล้วก็จะขึ้นฝั่งฝั่งตรงซ้ายบนด้วยนะครับ นี่บอกว่าอ่าใครได้อันดับที่หนึ่งอะไรแบบไหนเนาะแล้วก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับนะครับ อืม แล้วก็จะกลับมาในจุดที่เราลงทะเบียนนะครับเนาะอาจจะมันอาจจะเร็วหน่อยนะครับ แต่เดฟจะอธิบายให้เข้าใจกันนะครับเนาะก็คือแต่ละจุดของ checkpoint นะครับ สามารถที่จะปรับในส่วนของเอ่อม้าได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันเป็นม้าตัวไหนหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ละ checkpoint เนาะแล้วก็เพิ่ม checkpoint ได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้าเส้นชัยคนแรกคนที่หนึ่งถึงคนที่สามเนี่ยปรับรางวัลได้เลยนะครับ อย่างคนที่หนึ่งเนี่ยอาจจะได้อ่าเป็นในส่วนของเงินนะครับ หรือได้เป็นในส่วนของน้ำคนที่สองอาจจะได้เป็นในส่วนของขนมปังอะไรแบบนี้ สามารถ setting ได้ทั้งหมดเลยเนาะนะครับ แล้วก็มีบอกด้วยนะครับว่าใครเข้าเส้นชัยนะครับเนาะถ้าเกิดเราแข่งขันจบแล้วนะครับ พอเรา warp มาตรงจุด จุด จุดจุดที่เราเข้าร่วมลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็คือเราแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีบอกว่าเพื่อเลิกเล่นและกลับจุดเดิมนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรากด G เนี่ยมันจะกลับไปตรงก่อนที่ผมจะ warp มานะครับ ก็คือตรงนู้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมปึ้มอ่านี่นะครับ ก็จะส่งกลับมาจุดเดิมนะครับ ก็ไปทำงานต่ออะไรได้เลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือครบเซตเลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดยังไงไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อได้ที่อ่าเซิร์ฟเวอร์ Discord เลยนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ อ่าทรัพยากร RedM ก็สามารถติดต่อได้ที่ Discord ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้านะครับผมก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ก็นะครับ บ๊ายบายครับ